เพราะผมมีประกันประเภทหนึ่ง
อ่า
ถ้าถ้าเฉียวชนอะไรผมจะมาก่อน อะไร
ตอนนี้คือที่พี่เขามาจอดตรงนี้คือรถตามหลังสองคันที่เขาเห็นว่า ที่เขาคล้ายว่ามีพี่คนนี้
ใส่หมวกกันน็อกไหมพี่เพนใส่หมวกกันน็อกไหม
ใช่
ใส่อยู่เนาะโอ้โชคดีมากเลยอ่ะ
ใส่ใส่
หมวกกันน็อกมันอยู่กับหัวอยู่เลย มัน
อืม
คือตัวนี้พี่เขาโดนก็เลยต้องให้ไปตรวจก่อน
พี่เพนตอนนั้นเขาเขาชนเฉียวชนพี่ตรงไหนอ่ะพี่เพน
แยกนู่นน่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า โดนอะไรเนี่ยคือภาพมันตัดไปเลยแล้วก็ล้ม
อ๋อแต่เราก็ไม่รู้ว่ารถพ่วงหรืออะไรเฉียวชนเราใช่ไหม
ไม่รู้คือภาพมันตัด
คือนาทีนั้นคือวุบไปเลย
ใช่ภาพมันตัดไปเลยแล้วล้มรู้ว่ามารู้อีกทีตอนตัวเองล้มแล้วอ่ะ
อืมก็พยายามมองอยู่ใช่ไหมว่าคันไหนเฉียวชนเรา
วูบไปเลย หลังจากที่เขาล้มแล้วเขาวูบไป มาคนเดียวครับ ก็เลยก็เลยจะขอร้อยเวรอ่ะตำรวจอ่ะ มาตรวจสอบกล้องรถดู หาหลักฐานการเฉียวชนมีหรือเปล่าเพราะเราก็ยืนยันไม่ได้ ทางพี่คนนี้เขาก็บอกเขาไม่ชนทางพี่คนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าเขาคันนี้ชน แล้วพี่คนนี้ก็บอกว่ามันมีรถซ้ายมากี่คันนะสองสามคันอ่า
สามพันสองสามพัน
ไปยังไงกันล่ะป๋า
ฮะ
คันคันไหนอ่ะ
ไม่รู้คันไหนเพราะว่าผมวิ่งเลนสองมา
เขาเขายังไม่ยืนยันกันไง
ผมวิ่งเลนสองมาแล้วก็ไอ้ ไอ้ตำรวจนั่นมาโบกผมเอ้าโบกผมทำอะไรผมวิ่งเลนสองมาตั้งแต่ผมเลี้ยวซ้ายมาจาก มาบข่าสะพานมาบข่าแล้วมันมีรถไอ้นั่นอ่ะมันก็วิ่งตามกันมาพวกรถไม่รู้กันนะมันวิ่งเลนซ้ายผมแซงมาตั้งแต่นู้น
เหตุการณ์มันเกิดประมาณนี้พี่
นี่ตรงนี้ผมก็วิ่งเลนสอง
มัน เทรลเลอร์คันนี้วิ่งวิ่งเลนสองเขาบอกนะอันนี้ที่เขาที่เขาพูดมานะเขาวิ่งเลนสองมาแล้วมันมีตำรวจตม
เออ
วิ่งตามมามีกระบะคันหนึ่งวิ่งตามมา
ครับ
แล้วพอผ่านรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ผู้หญิงคนนี้แล้วล้ม
เออแล้วก็มาแล้วก็มาว่าผมไอ้นั่น
ล้ม อ่าตั้งตำรวจตมกับกระบะคันนั้นก็เลยมาเบรกพี่คนนี้ไว้
เออ
แต่เรามาดูเรามาดูจากร่องรอยตอนนี้มันไม่มีการเฉี่ยวชน
แล้วกล้องหน้ารถไอ้ตำรวจไอ้ตมอะไรน่ะมันเปิดมันบอกว่าเปิดให้ผมดูมันเปิดแล้วก็ไม่มีผมผมก็วิ่งได้ของมาตลอดตั้งแต่ปั๊มเชลมาหนู
เราก็เลยยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ยืนยันแต่จนให้ตัวเดี๋ยวตอนนี้คือประสานให้เจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่า ว่า ได้เฉี่ยวชนไหม
ครับ
ทางคู่กรณีเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ยืนยันกับคันนี้ว่าเป็นเป็นการเฉี่ยวชน
แล้วจำได้ไหมอ่ะ
เขาจำอะไรไม่ได้
ล่ะแล้วคนเจ็บจำได้ไหมอะว่าคันไหนเฉียวชนเราอ่ะครับ จำไม่ได้
มันดับไปเลย
มันมีรถ
มันหลับไปเลย
ไอ้รถวิ่งช้าสองสามคันอ่ะ
ภาพมันดับไปเลยแล้วก็
สองสามคันพอผมแซงวิ่งเลนสองผมวิ่งมา
พึ่งแล้วก็ล้มไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาดูเวลาหรือว่า
มาจากไหนครับเนี่ย
เลิกงาน
เพิ่งเลิกงานทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่เอ่อ เข้าอุ๊ย
จีซี
เข้าเอส
จีซี
อ๋อ จี ซี คือเราก็ขับเลนซ้ายปกติใช่ไหม คือจู่ๆแล้วมันมันวุบยังไงอ่ะมันมันเหมือนโดนรถชนเนี่ย
ขับเลนนี้เลย มัน เสียงปึ๊ก แล้วก็ บุบไปเลย
แล้วก็วูบไปเลย
แล้วไม่รู้เลยว่ารถคันไหนตัดหน้าเลยไม่รู้เลย
พอฟื้นมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ไม่ได้สลบไม่ได้สลบ
อ๋อไม่ได้สลบ
ใช่คือรถ
แต่เราจำไม่ได้เลยใช่ไหมตอนที่เกิดขึ้นอ่ะ
รถล้มรถล้ม ก็คือรถล้ม แล้วก็ไอ้นี่ไปเลย ไม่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 ได้สลบไม่ได้อะไร
อ๋อแต่ไม่แต่ก็คือเราจำเหตุการณ์ไม่ได้ว่างั้นอ่ะ
ว่าแต่ตอนตอนก่อนเกิดเหตุอะมันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นแหละภาพภาพมันตัด
นานไหมนานไหมฮะนานไหม
ไม่นาน คือแป๊บเดียวอะ
แป๊บเดียว อ๋อเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน
ใช่
ตอนนี้ยังงงๆอยู่ไหมเนี่ย
ยังคง
ฟื้นแล้วยังฟื้นยังตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้สรุปแล้วไม่ได้อะไรใช่
ไม่ได้สลบเนาะแต่แต่ตอนนี้ก็คือ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วเนาะ อ๋อแต่พี่ก็ยืนยันใช่ไหมว่าไม่ได้ชนเขาไม่ได้เฉี่ยวเขา
ยืนยันครับเพราะว่าผมวิ่งเลนสองมาตำรวจตมอะไรที่เอาพี่เบอร์พี่ไว้อ่ะเขามีกล้องหน้ารถก็เมื่อกี้เขาโหลดมาตั้งแต่นู้นอ่ะผมก็วิ่งเลนสองมาตลอด ที่ผมดูในกล้องเขาอ่ะ
อืม ก็ไม่ไม่เจอเรา
ใช่ครับที่แรก
อ๋อคุณน้าคุณน้ามาจากไหนเนี่ย
มาจากไอ้นิคม ไอ้มาตาพุทธเนี่ย
อ๋อจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปบ่อวิน
อ๋อจะไปขึ้นของ
ขึ้นของมาแล้วผมจะไปลงที่บริษัท
อ๋อพอเขาเรียกเราก็เลยจอดทันทีเลยใช่ไหม
เออ ที่แรกผมก็ไม่รู้อ้าวผมวิ่งเลนสองมาเขาโผล่มาก่อนผมนึกว่ามิจฉาชีพมันเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงบัตรที่เขาไม่ได้แสดงบัตรในผมไอ้ตำรวจตมอะไร
อืม
เขาเรียกผมว่าผม มาเรียกผมทำอะไรผมวิ่งเลนสองมา